สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เดี๋ยวเรามาอ่านพยัญชนะไทยกันก่อนนะคะ พยัญชนะไทย สี่สิบสี่ ตัว กอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน คอระฆัง งองู จอจาน ฉอชิง ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ยอหญิง ดอชฎา ตอประตัก ถอฐาน ทอนางมณโฑ ทอผู้เฒ่า นอเณร ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ธอธง นอหนู บอใบไม้ ปอปลา ผอผึ้ง ฝอฝา พอพาน ฟอฟัน ภอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ศอศาลา สอฤาษี สอเสือ หอหีบ รอจุฬา ออ่าง ฮอนกฮูก อ่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นสระไทย อ่ะ เด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ สระอะ สระอา สระอิ สระอี สระอึ สระอือ สระอุ สระอู สระเอะ สระเอ สระแอะ สระแอ สระโอ สระโอ สระอ สระอ สระเอ สระเออ สระเอีย สระเอีย สระเอื้อ สระเอือ สระอัว สระอัว สระอำ สระไอไม้ม้วน สระไอไม้มลาย สระเอา รึ รือ ลึ ลือ ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี ไม้จัตวา วันนี้เราจะเรียน สระอา เด็กๆพูดสิคะ สระอา กอากา ขออาขา งอ อางา ชออาชา ตอ อา ตา ทอ อา ทา นอ อา นา หอ อา หา ปอ อา ปา มอ อา มา ผอ อา ผา ฝอ อา ฝา ยอ อา ยา รอ อา รา ลอ อา ลา ฮอ อา ฮา อ่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูจะทบทวน ยี่สิบม้วนจำจงดี ยี่สิบม้วนจำจงดี ผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ ให้สะใภ้ใช้คล้องคอ ใฝ่ใจเอาใส่ห่อ มิหลงใหลใครขอดู จะใคร่ลงเรือใบ ดูน้ำใสและปลาปู สิ่งใดอยู่ในตู้ มิใช่อยู่ใต้ตั่งเตียง บ้าใบ้ถือใยบัว หูตามัวมาใกล้เคียง เล่าท่องอย่าละเลี่ยง ยี่สิบม้วนจำจงดี วันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมทบทวนพยัญชนะไทย สระ และก็ยี่สิบม้วนจำจงดีด้วยนะคะ และมาพบกับคุณครูได้ใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ